สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับวันนี้ <laughs> ตอนนี้ครับก็มาฉลอง400,000 sub นะครับ สุพรรษาก็กำลังจะเล่นน้ำนะครับ กับพี่ศรีมงคลครับตอนนี้ โอ้ ตอนนี้พี่ฟิล์มขึ้นขี่สุพรรษาเลยครับ ดูครับเล่นกันในน้ำใหญ่เลยครับ ตอนนี้ลูกโป่งก็ไปแล้วครับตอนนี้ ลูกโป่งไปถึงนู่นแล้วครับ ดูครับตอนนี้พี่ฟิล์มก็ สาน้ำให้สุพรรษาเลยครับก่อนกลับบ้านครับ ก่อนกลับบ้านครับวันนี้ ปาล์มก็อาบน้ำให้สิริมงคลอยู่ฝั่งนู้น ดูครับ พี่ปาล์มอาบน้ำให้สิริมงคลครับยืนบนหลังเลยครับ เท่มากครับ นี่ก็สุพรรษาครับดูครับ นอนเล่นดินเลยครับ นอนเล่นน้ำกับพี่ฟิล์มเลย ดูครับโห น่าสนุกมากเลยครับ ดูครับ สองพี่น้องครับเล่นน้ำกันครับ <laughs> สุพรรษาลุกขึ้นไปบอกพี่ฟิล์มเลย ดูครับ เล่นกันใหญ่เลยครับก่อนกลับบ้านครับช่วงนี้ ดูครับตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะไป ที่อุโมงค์ป่านะครับเดินกลับ ทางอุโมงค์ครับ ไปกันเลยครับ let's go ตอนนี้นะครับจะกลับบ้านแล้วครับ สุพรรษาไม่ยอมขึ้นจากน้ำครับเพราะว่า ติดใจครับ ฟิล์มก็เรียกครับ
พอแล้วตะเลิดตะเลยเนี่ย ไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมขึ้นครับสุพรรษาไม่ยอมขึ้น สุพรรษาเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โห นู่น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  <laughs> ไปเข้าอุโมงค์เลยไป กลับบ้านกัน ดูครับสุพรรษาวิ่งตามพี่ฟิล์มครับกลับบ้านอุ้ย เอาอีกแล้ว ลงอีกแล้ว <laughs> น้ำโคลนด้วยนี่ ไปครับตอนนี้กลับบ้านแล้วครับ พี่สิริมงคลก็เดินมาตามหลังครับ ดูครับตอนนี้ วิ่งกลับบ้านกันแล้วครับ เป็นภาพบรรยากาศสวยมากครับ ย้อนแสงอย่างนี้ โอ้โหครับตอนนี้ เราก็มาเจอ อุโมงค์แล้วครับ ดูครับ สุภาษาก็เดินตามพี่ฟิล์มครับ ทางนี้ นะครับตอนนี้เรา จะเดินเข้าอุโมงค์แล้วครับ เอ้าฟิล์มเราก่อน ดูครับ อุโมงค์ป่าลึกครับ บรรยากาศนี่สวยมากเลย บรรยากาศจะถึงเย็นแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่าย 2:30ครับ ดูครับอันนี้ พาสุพรรษาลัดป่าไปเลยครับ ไปไป ไปละไปละ พรรษา เข้าป่าแล้ว พรรษามาถึงแล้วครับตอนนี้ ดูครับอุโมงค์ป่าลึกครับ บรรยากาศนี่สวยมากเลย สุพรรษาก็มาครั้งแรกนะครับ สุพรรษาก็ ไม่มีการแตกตื่นนะครับ ดูครับเพราะว่าพี่ฟิล์มมาด้วย เดินไปเล่นดินไปครับ เพราะว่าเป็นดินทรายครับตรงนี้ ดูครับบรรยากาศครับ สวยมากเลย มาสุพรรษามา ฮะ ดูครับตอนนี้ก็ ยิ่งเดินเข้ามาก็ยิ่งสวยนะครับ ดูครับ ไม้ก็จะ เยอะครับแล้วก็มีทางเข้านะ คุณพ่อก็มาดูด้วยครับ ดูครับ ยิ่งเดินมาก็ยิ่งสวยครับยิ่งลึกครับ ก็จะมีทางออกอยู่ข้างหน้านะครับ พี่สิริมงคลก็เดินมาครับเรื่อยๆครับ นี่ก็ก่อนกลับบ้านนะครับเราไม่ได้นอนค้างคืนนะครับผม เงียบมากครับ ไม่มีเสียงเลยครับ มีแต่เสียงนกครับ อย่าเดินเร็วจะเดินไม่ทัน พี่ฟิล์มก็เดินไปถ่ายรูปสุพรรษาไปครับ พี่สิริมงคลก็จะเดินช้าหน่อยครับเพราะว่า เขาสูงครับ โอ้โห ดูครับตรงนี้ บรรยากาศสวยมากเลยครับ จะเดินมาได้ไหมนี่ โอ้โหครับดูครับ จะเป็นดินเนินขึ้นเลยครับ ถ้าเป็นช่วงฝนตกหนักๆนี่ น้ำก็จะท่วมมาถึงนี่เลยครับ ดูบรรยากาศครับสวยมากครับ มาแล้ว เนี่ยสุพรรษา มาเรื่อยๆครับ ส่วนพี่ปาล์มก็อยู่ข้างหลังครับ บรรยากาศตอนเดินกลับบ้านครับ โอ้โหครับ ดูโพรงไม้ครับ รากไม้ เยอะแยะเลยครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ดูครับ ดูครับถ้า FC ได้เข้ามาดูจริงๆนี่จะสวยมากเลยครับเป็นอุโมงค์ครับ ป่าทึบครับ ดูครับตรงนี้เป็นโพรงเลยครับ มาครับตอนนี้ เดินมาเรื่อยๆครับ
โอ้โหธรรมชาติสวยงามมากเลย
ดูตรงนี้ครับดูตรงนี้ครับ เป็นโพรงเข้าไปลึกๆเลยครับ โอ้ครับ
สวยมากสวยมาก
บรรยากาศนี่ สุดยอดเลยครับ เย็นครับ ไม่มีเสียงรบกวนเลยครับ
เงียบกริบ
เงียบกริบเลย ดูครับ มีแต่รากไม้โพรงไม้เลยครับ
มีคราบงูด้วยจิ
เออว่ะ อุ้ยมีคราบงูด้วย
โชคโชคโชคสาธุ
มีคราบงูนี่ครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์มากครับแถวนี้
สวยงาม เนี่ยธรรมชาติที่ไหนดู มีใยแมงมุมด้วยจิ
มีทุกอย่างครับ
ใยแมงมุม
นี่ก่อนกลับบ้านแล้วก็เดินลอดอุโมงค์มาครับ
มองหา เถาวัลย์ผูกอยู่ครับ
เครือสวัสดิ์
ไม่เจอเลย
หายากครับ
ไม่เจอไม่เจอ เถาวัลย์คด
ดูความสวยงามครับ
เถาวัลย์ เถาวัลย์คด
โอ้โหครับ
อากาศดี
อากาศดีมากครับ ไม่ร้อนด้วยครับเข้ามาในนี้เย็นครับ เพราะว่ามีต้นไม้ เยอะครับ ดูครับแต่ละต้นครับ เป็นต้นไม้เก่าครับ ต้นไม้ที่มีอายุมาก
น่าเที่ยวมากเลยครับแถวนี้เนาะ
ใช่ เป็นมหัศจรรย์เลยครับ ผจญภัย
จันมากเพราะว่า มันสวยงามบอกไม่ถูกอ่ะ
ดูครับดินเป็นชั้นๆเลยครับ สวยจริงๆครับแถวนี้
สวยงามมากเลย เทวดาจะให้ของดีหรือเปล่า
ก็จะมีอันนี้ครับเป็นสาลาย
โอ้เข้ามาลึกยิ่งสวยอ่ะ
สีเขียวครับ
มอส
ฮะ
เขาเรียกว่ามอส
มอสเหรอ ว่าแต่สาลาย
เซลฟี่ให้บ้านไปน้ำกันเดี๋ยวพี่ปิดคลิป
<laughs> ดูครับ
รอหรือเปล่า
บรรยากาศครับ
พี่มงคลมาแล้ว
ริมคนก็มาแล้วครับ ตรงนี้
เอา
สุดยอดมากครับ
สุดยอดไปเลย
ใช่ นี่ครับก่อนกลับบ้านครับเราก็มาปิดคลิปกันนะครับผม
ครับ
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ ให้รับชมกันเพียงแค่นี้ครับฝากกด
สวัสดีสวยเสียง
ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งด้วยนะครับ
เร็ว เสียงหน่อย เสียง <laughs> ไม่มีเสียงแล้ว แหบแล้ว บ๊ายบายครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
Let's go.